สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ วันนี้อนันต์ออนทัวร์กับผ้าพ่อแม่เอื้อยน้องนะครับเนาะ ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงครับ หาสายพันธุ์พ่อซอกไว้นี่ครับ งัวแบบนี้ส่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้อนันต์ออนทัวร์พามาเบิ่งงัวอยู่ณัฐพินฟาร์มครับ ณัฐพินฟาร์มก็มีงัวให้พี่น้องได้ไปเลี้ยง หลายแบบ หลายร้อยหลายราคาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักตัวใดแล้วก็ ผมก็จะขึ้นเบอร์ไว้ให้พี่น้องพี่น้องเนาะเอาครับมื้อนี้ ก็จะได้พบพ่อกับช่างกิจเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อกับช่างกิจเพิ่นสิเป็นคนขายนะครับเนาะ ครับก็สิมีข่าวดี แล้วก็ข่าวไล่มาแจ้งน้ำนะครับเนาะ ครับ ข่าวไล่ก็คือ นพินฟาร์มได้สูญเสีย ผู้เป็นเสาหลักไปนะครับเนาะ ก็คือท่านร่องกว้าง นะครับเนาะ ซึ่งท่านมือท่านที่เบิ้งวิดีโออยู่ขณะนี้ก็คือ มือทำบุญของเพิ่นนะครับเนาะ วันจันทร์ครับมื้อนี้ที่พี่น้องเบิ้งทำบุญมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ ไปขึ้นไปสู่สวรรค์แล้วล่ะครับพี่น้อง ในห้อยใหญ่ร้อยล้านครับ ในห้อยกวาง กะสมซื่อครับ กวางสมซื่อนะครับเนาะ น้ำใจเพิ่นกวางคือจังแม่น้ำนี่ครับ กวางคือจังมหาสมุทรนี่แหละพี่น้องอ่ะ ตัวเพิ่นเองก็เฮ็ดให้คนหลายคนนะครับมี ที่ทำมาหากิน มี ชีวิตที่ว่ามี ไม่มีมือขึ้นมาหลายคนครับสำหรับร่องกวางครับเนาะก็ มื้อนี้ก็ขออนุญาต ดวงวิญญาณของท่านร่องกวางนะครับเนาะ ครับ ก็ สิ่งใดที่ อันนั้นทั่วเคยล่วงเกิน สิด้วยตั้งใจบ่ตั้งใจก็ดีเนาะครับก็ขออโหสิกรรมนะครับเนาะ มันนี้ไปพ่อครับ ช่างกินแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องครับข่าวดีข่าวดีอีกครับ หลังจากฟังข่าวไลน์ไปแล้วนะครับเนาะ ธรรมดานะครับคนเฮาก็ต้องมาถึงจุดนี้กันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ แสดงความเสียใจนำทางครอบครัวณัฐพินฟาร์มครับ ก็งัวก็ยังเป็นขวัญใจชาวหลักหยาคือเก่าพี่น้องนั่นสำหรับณัฐพินฟาร์มครับ ถึงว่าแม่นตัวเพิ่นบ่อยู่แล้วก็ เพิ่นก็ฝากซื้อเสียงไว้นะครับเนาะฝากซื้อเสียงไว้ ครับ อ่าพี่น้องข่าวดีครับ วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครับ กสิฮอดนี่ สนามหนองกุงกระต่ายเปิดเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมครับตุลาคมครับ ประชาสัมพันธ์บอกอ่ะพี่น้องชาวงัวชาวในห้อยนะครับเนาะเตรียมงัวไว้เด้อพี่น้องเด้อเตรียมงัวเตรียมรถครับอ่ะมาตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่ายครับ เปิดวันที่ยี่สิบห้านะครับเนาะยี่สิบห้าตุลาคมนี่ฮอดนี่ครับเนาะ เอาวันนี้ก็ไปพบพ่อครับช่างจิตนะครับคนใจคนจนครับมื้อนี้ เพิ่นรับไม้ต่อจาก เจ้าของนะครับร่องกวางนะครับเนาะ รับไม้ต่อจากเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาเปิดราคาก็สิมาดูแลรักษาไปทานนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ไปพ่อกับเพิ่นเลยนะครับเนาะช่างจิตคนใจคนจนนะครับเนาะ นี่ครับช่างจิตสวัสดีครับช่างจิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะครับนี่ก็ช่างจิตผู้ที่ ได้รับมอบไม้ต่อมาจากท่านร่องกวางนะครับเนาะนี่ครับ ซึ่งเพิ่นก็ เมด เมดไอ้เหมือนเวียนเมดกรรมเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็คือสิไปอยู่เทิงสวรรค์แล้วพี่น้องอ่ะ ท่านใดที่มาสนามน้องกุ้งกระต่ายนะครับอ่าสิบ่เห็นเพิ่นเด้อครับต่อไปนี้ แต่ว่าก็สิได้ยินแต่ชื่อเสียงเพิ่นสร้างไว้เนาะครับเนาะ ครับก็ สำหรับผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับเนาะ กะ คำบอกคำจาใดนะครับที่ ท่านร่องกวางนี่ ว่าไปกาดการค้าขายกับสิมีการเว้าผิดพลาดกันบ้างนะพี่น้องเนาะ การค้าการขายใดบ่ถือใจพี่น้องก็ขออโหสิกรรมนะพี่น้องเนาะ ก็ให้เพิ่นได้ไปสวรรค์นะครับเนาะให้เพิ่นหมดทุกข์ บ่ต้องมีเวียนต่อกับนะพี่น้องเนาะอ่านี่ช่างจิตครับเพิ่นก็เป็นผู้ถือไม้ต่อนะครับเนาะ ได้รับมอบหมายจากท่านรองกวางนี่ครับเนาะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำบุญเพิ่นครับตามที่มือที่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ครับมื้อทำบุญเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าครับนี่ก็ นันทพินฟาร์มนะครับต่อไปนี้ก็ ก็ยังขายอยู่คือเก่านะพี่น้องก็ขายงัวคือเก่านะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มกิจการนะครับเพิ่นก็ส่งต่อ ส่งต่อมาให้ช่างกิจตัวนี้ดูแลกิจการแทนต่อไปก็ คือสิเป็นทายาทเพิ่นต่อไปเนาะอีก อีกภายภาคหน้าค่อยไอ้ก็สิ ตกลงกันว่ามันผู้ใดสิมาดำเนินการแทนเนาะแต่ว่าที่แน่ๆผู้จัดการบริหารจัดการอยู่นี่ก็คือ ช่างกิจครับนี่คือศิษย์เอกของเพิ่นนะครับช่างกิจนี่ เป็นคนที่ร่องกวงไว้ว่างใจ ให้ดูแลงัวตรงนี้ให้ดูแลหมดทุกแนวนะครับเป็น ว่าเป็นศิษย์เอกเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่ะนี่ครับช่างกิจมือนี่ ก็ได้ก้าวหยังบ่
ไม่พี่ไม่ ครับผมครับ ก็แต่วันนี้ ทีมงานเยอะแต่ว่าพอดีติดงานของลูกพี่อยู่เนาะครับเนาะก็เลยให้เขาไปส่งงัว
อ่า ถุงงัว
ก็เลยวันนี้ไม่มีมามาอยู่ใกล้เท่าไหร่ แต่ถึงกำหนดถ่ายเนาะครับพี่เนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะดำเนินการต่อจากรอง
ครับ
แกก็ฝากของผมไว้หลายอย่างก่อนที่แกจะเสียชีวิตเนาะ
อืม
แกก็ไม่ได้ไม่อะไรแกก็เป็นมะเร็งปกติครับ
อืม
ก็ธรรมดาเนาะทุกคนก็ธรรมดาแหละไม่ว่าจะไปกันแบบไหน
ครับครับ
ครับผมครับแต่แกก็ฝากฝังไว้ว่าให้ให้ผมช่วย หรือให้ผมสั่งผมไว้ว่าให้ทำต่อ อย่าหยุด ทำต่อไปครับผมเกษตรกรรากหญ้าก็หรือเป็นบุคคลทั่วไปที่ว่าเกี่ยวกับวัวควายผมก็จะประสานงานต่อตรงนี้ลงไปนะครับเนาะ แต่แกจะเน้นผมไว้ว่า ดูแลคนที่เขา มีทุนน้อย ช่วย ช่วยเขาไปด้วยแล้วก็ให้ให้ให้คำปรึกษาไปด้วยครับผมครับ
ครับผม
อันนี้ยังไงก็ถ้าเกิดลูกพี่ผมหรือค้าขายกันมาเนี่ยมันก็ต้องมีดีบ้างผิดบ้างก็เอาสมเอาโหสิกรรมให้กันนะครับเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับเอาต่อไปนี้ผมจะดูแลทางณัฐพินฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับครับพี่
ครับเอาต่อต่อไปนี้ฮะกะ ขออนุญาตท่านรองนะครับวันนี้ ตัวใดเป็นตาได้กำไรดีบอก <laughs> ให้บอกลูกน้องเด้อครับวันนี้
ครับผมครับ
ตัวใดราคาทุนก็บ่ต้องเอามาว่าซั่น อ่าดึงดูดเอื้อนคนมาซื้องัวหลายๆเด้อครับท่านรองครับเอา
ครับอันนี้ครับ
พี่น้องต่อไปนี้เบิ่งงัวนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เราขึ้นสวรรค์แล้วล่ะครับไปเป็นเทวดาทั้งฟ้าแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาอาจารย์ผมเก็บก่อน
เออด้วยด้วยความดีของเพิ่นเนาะ
ครับผม
อ่าครับเอา อ่าครับวันนี้ไปเบิ่งงางเบิ่งงัวนำกันเนาะครับเนาะ
ครับ
<coughs> มื้อนี้สิไปลงรายละเอียดปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่างัวหลาย
คือ ฝนตกน้ำไอ้
<laughs> ฝนลิ้นน้ำ
มันฝนลิ้นน้ำครับ
โอ้ฝนดีครับฝนดี
ก็ มันจะมีลูกค้าตกหล่นแน่เขาโทรมาสั่งแต่ว่าข่อยบ่ว่างนะมื้อนั้นข่อยก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันไหม
เออ
อ่ะวันนี้ก็ขอขอถ่ายตัวที่เขา ตกหล่นนะครับตกหล่นตกหล่นก็คือเขาจะเอาแต่ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอรอคลิปใหม่เพราะผมผมยังยังไม่ไม่ว่างจดรายละเอียดนะครับเนาะเอามาเริ่มใหม่จากตัวงัวท้องตัวนี้นะครับ
เออ นะครับอ่ะ เออ อืม อ่ะ
งัวท้อง งัวท้อง งัวท้องนะครับตัวนี้ครับงัวท้องนะครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับผม
ราคาครับ
เอาสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่อ่า
ตัวนี้งัวท้องนะครับพอดีลูกค้าโทรมาให้โทรมาใหม่ถ้าถ้าจำงัวได้ก็ก็ให้โทรมาใหม่
อืม ครับครับครับ
ผมผมจะเริ่มงานแล้วครับ
ครับสองหมื่นสี่เนาะ
ครับผมตัวนี้สองหมื่นสี่นะครับ
อ่าครับ
ก็เป็นวัวไทยนะครับเป็นวัวไทยเนาะ เป็นวัวไทย
นมดีคาดีนะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
ก็ลูกที่สามประมาณนี้เนาะ
ไอเรื่องขาโถกถอนนี่ทางณัฐวินฟาร์มหรือช่างกิจดูแลให้อยู่แล้วครับ
ไม่มี อืม
ดูแลให้อยู่แล้วนะครับเนาะ
<coughs> ตัวต่อไปเลยช่างกิจ
เอาเอาเอาแม่ตัวนี้ครับแม่ตัวนี้
ตัวเดียวเลย
เอาเอาแต่แม่ก็พอครับพอลูกเขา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 จองไว้แล้ว
ตัวแม่โอ้ ตาดำอีตาดำครับตาดำจากบาทใช่ไหมตาดำ
ครับผมครับตาดำ เอา สองหมื่นสองพี่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองครับ
อ่านี่สองหมื่นสองนะพี่น้องเนาะ สองหมื่นสอง
ครับผมครับ สองหมื่นสอง
อ่าตัวต่อไปแล้วนะครับเนาะ
เอางัวสาวตัวนี้
ตัวนี้ว่าสาวน้อย
ครับผมครับ
ราคาครับ
หมื่นแปดครับคุยได้คุยได้
หมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน
ครับผม ครับผมครับ
นะ พี่น้องหามาเอางัวไปลิถ้าขายสนามด้วยครับยี่สิบห้าตุลาคมนี่ครับยี่สิบห้าด้วยครับ เช่านายห้อยเช่างัวเฮานะครับอ่ะเตรียมรถเตรียมงัวนะครับเนาะ อ่ะ
ตัวนี้ อ่าลูกลูกชายขายแล้วนะครับเป็นลูกชายนะครับลูกตัวผู้เป็นลูกตัวผู้
แล้วแต่แม่
ครับผมเหลือแต่แม่ครับ อันนี้
ราคา
ขอสี่หมื่นเอ็ดครับ
สี่หมื่นเอ็ดโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครับผมสี่หมื่น ครับผมครับ
สี่หมื่นเอ็ดอ่าตัวต่อไปนะครับเนาะ แม่นี่เดี๋ยวว่าไป
อันนี้มีมีลูกครับมีลูกมีลูก
ว่าว่าทีหลังนะลูกลูกบัวเห็นเนาะครับเนาะ อ่ะ
โอเคมามาก่อนนะพี่มาก่อนนะเอาตัวนี้นะครับ
เอาไปต่อก่อนเนาะ
ตัวนี้เป็นวัวฝรั่งก็มีลูกค้าจะซื้ออยู่แต่ว่าผมวันนี้ผมไม่ว่างครับ
อ๋อ เออ
เอาเอานี้มาดูใหม่ถ้าเห็นใหม่ก็มาดูใหม่ครับ
จองได้เลย
ครับผมครับ
จองได้เลย
เอาตัวนี้ ใส่ไปที่สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกอ่า
สองหมื่นหกครับผม
สองหมื่นหกพันโอ้งวดหลายครับพี่น้องประมาณเกือบร้อยด้วยครับนี่ เกือบร้อยมาเลือกเอาพี่น้องมาเลือกเอาแม่นี่ด้วยครับนี่
ครับผมครับ อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกราคา
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่นะครับแม่ลูกนี่สามหมื่นสี่ครับ
ครับผมเป็นแม่ลูกครับผม
ลูกเพิ่นออกสีแดงแดงจากหน่อยครับออกมาเหลืองเหลืองแดงๆนะครับเนาะแม่ขาวขาว แม่ดำดำบางสีก็มีครับนี่
และพอพออะไรตัวนี้ผม
แม่ดำดำแบบนี้ก็มีเนาะครับเนาะนี่ จังสี่ก็จะคอยโทรมาถามราคาน้ำช่างกิจแล้วเนาะครับเนาะ นี่ เพราะมื้อนี้ก็เทั้งฝนตกเทั้งคำแน่เพราะก็ยากงานเนาะครับเนาะ แต่ส่วนหนึ่งก็สิซอยงานกันอยู่ทางทางบนบ้านเนาะครับเนาะซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็ทำบุญของ หันร่องนะครับเนาะ
พี่นี่มาแล้วลูกมาแล้วครับ
อ่ะ ตัวนี้ครับ
เป็นลูกสาวติดโบ๊ทนะครับเนี่ยเป็นแม่โอ้นี่ลูกลูกสาวลูกสาวครับผมลูกสาว
โอ้ สวยสวยลูกสาวติดบทสวย อืมราคาครับ
เอา สามหมื่นสี่ต่อรองได้ครับ
สามหมื่นสี่ห้องไว้ซื้อ
ครับผมต่อรองได้ครับเป็นลูกสาวนะครั้บเด้อ
โอ แม่ลูกลูกแม่ครับ
ครับ ติดโบ๊ทมาติดโบ๊ทมาครับติดโบ๊ท
ติดเครื่องดำครับนี่สามหมื่นสี่พี่น้อง
ครับผมครับ
ราคาห้อง ห้องไว้ให้พี่น้องต่อเอาเนาะ
ครับผมครับ
เออเอา ตัวใดที่พันเดี๋ยวเบิ้งนะครับ
มามาทางนี้นะครับ
เออไปไปเลยเบิ้งเรื่อยๆนะครับเนาะ
วันนี้ช่างกิจมีงัวท้องที่ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วสามตัวครับผม
สามตัวเอาไปดูเลยครับ
สามตัวนะครับ
เอาไปเบิ้งงัวทองนะครับที่สั่งจิตเพิ่นตรวจทองไว้แล้วนะครับเนาะ ตัวนี้แม่นบ่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะตัวนี้ตัวหนึงเนาะ
ตัวนี้เป็นแม่โบ๊ทครับ
ราคาอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่ะนะมาคุยกัน
ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อ่าสูงอยู่ร้อยหกเกือบร้อยหกครับ
เกือบเลยหกครับ
เป็นแม่โบ๊ทนะครับเป็นแม่โบ๊ทตัวนี้
หน้าดำหูดำขาดำครับ
ครับผมท้องเข้าห้าเดือน
ท้องเขาหาเดือน
สี่ครับผมเข้าห้าเดือนสี่เดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยครับโดยหมอมาเหมือนเดิม
รับประกันท้องเนาะ แต่แต่ หูพ่อบ่
อ่า
พ่อบ่หูเนาะ
ทับตัวทับตัว
โอ้ทับโคมโตมา
ทับตัวครับผมทับตัวตัวนี้สูงใหญ่นะพี่ลองลองดูดีก่อนอ่ะ
เอา ครับครับนี่
เดี๋ยวดูให้ดูก่อนยาวยาวแน่นอน
ไก่บ่ได้ครับไก่ไปเต็มหน้าจอนะต้องดึงออกไกลๆครับนี่
ครับผมครับ
ต้องเบิ่งไกลๆครับเอาเบิ่งแข้งขาไปน้ำนะครับใส่กำไลขาพร้อมครับนมดี
ครับผม ดีเป็นแม่โบ๊ทครับ
เอาใส่ได้แล้วครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก่อน
ท้องลูกที่สามในท้อง
ลูกที่สามไม่ทอง
ขอห้าหมื่นสามครับตัวนี้
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามครับผม
อ่านี่ครับห้าหมื่นสามเฮบักไงเง่าด้วยครับนี่ท้องห้าเดือน
ใหญ่ยาวแน่นอนครับยาวยาวครับตัวนี้ยาวเป็น
ท้องห้าเดือนครับหมอมารับประกันครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่านี่มูนี่กำลังกินยาอยู่ นี่ครับ
อ้าว พ่อพ่อเรา
ยาอยู่ก็มี
อันนี้เป็นงัวพ่อเราตัวท้อง
โอ้ ตัวนี้ก็ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> ฮะ อ่าเจ็ดเดือนอ่ะปูเรามาปูเรามา
ตัวตัวนี้เจ็ดเดือนแล้วเนาะให้พอเนาะอืม เปิดเท่าไหร่พอนี่ สี่หมื่นแปดพันไม่หิมครับโตบักไงครับ อ่างเลิกกกหางไงสีขาวนมดีเล็บใส่ได้ สูงประมาณร้อยสามสิบ แปด หลังแผ่นหลังกว้างครับ เขาวง เขาวงงามครับเขา ลูกกับสีแม่ลูกสามบ่พอในท้อง อ๋อลูกสามในท้องน้อยพอว่าเนาะ ตัวนี้เปิดไปอยู่ที่สี่หมื่นแปดพี่น้อง เจ็ดเดือนบ่พอ โอ้ครับนะ หมอมาเป็นคนตรวจเนาะ โอ้น่าสนน่าสนครับตัวนี้น่าสนนะพี่น้อง
ก็ ก็คือถ้าต่อรองกับผมก็ได้หรืออยากจะต่อรองกับเจ้าของก็จริงแต่ว่าต่อรองกับเจ้าของก็ได้บ้านก็อยู่ตรงนี้เอง
ที่จริง บ้านติดกันครับบ้านติดกัน
ครับว่ามามามาได้เลย
บ้านติดกับฟาร์มนี่
มามาหาได้มามาคุยได้มาคุยกับพ่อก็ได้คุยกับผมก็ได้
อืม ที่จริงคุยคุยกับช่างจิตจบเลยเนาะ
ครับ
เอาสิคุยกับช่างจิตจบเลย
แต่กลัวจะต่อไม่ได้ก็ไปคุยกับพ่อก็ได้อ่าได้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 หมดครับได้หมดครับ
โอเค ขันอยากมาเบิ้งเออขันอยากมาเบิ้งตัวจริงมาได้
อันนี้ ช่าง ช่างกิจก็ก็ช่วยข้างข้างบ้านด้วยช่วยกันช่วยกันครับผมครับ
เออ เพราะว่าเพราะบ้านเพิ่นติดกับพ่อเฮา
ครับผมครับครับดูแลกันไปครับดูแลกันไปครับผมครับ
ก็ซอยกันเนาะซอยกันครับพี่น้องเอา พี่น้องมีใกล้ๆก็มาฝากขายได้เนาะครับพี่น้องเนาะ
มีมี
บัดนี้ตัวนี้เด้ช่างจิต
ผมเป็นวัวโค้งครับ
เป็นว่าโค้งบ่ราคา
วัวโค้งตัวนี้เอาเอาหมื่นหกครับ
สิบหกครับหนึ่งหมื่นหกพัน
หมื่นหกอ่าผมแต่ตัวนี้ที่ขางสุดนะครับฝั่งนู้น
โอ้สีขางสุดบ่เป็นยังครับไปเนื้อแล้วล่ะครับ
เป็นไม่เท่าแต่ว่าเอาราคาเนื้อครับราคาหมื่นหก
ไปเนื้อแล้วครับไปเนื้อแล้ว
ครับผมครับ
เอาหมูในของมีบ่ตัวใด
เอามีมีแม่นี่ครับเป็นแม่ไทยโบสแต่ว่า อ่าบกคุณไปไหนเท่าไหร่ครับเป็นแม่โบสอยู่
เออใช้แค่นั้นจักหน่อย
ครับผมครับอาจจะแค่จักน้อย
ติดดำติดดำ
ครับผม
โอ้งามอยู่ตัวนี้เนาะ
แต่ โอ้เป็นเนื้อหนังใช้ได้เลยครับ
อืมเนื้อหนังหนา
แต่ว่าถึงมันแค่ได้หน่อยนึงไอ้คำว่าแค่ของอีสานคือหมายความว่ามันเป็นแบบ เอ่อจูงยากนิดนึง
มัน เออมันคุ้นไม่คุ้นหรอว่าง่ายนั่น
ครับผมครับ ครับผมครับผมเนี่ยอย่างนี้ครับครับผมครับ
นี่นี่ เอาราคาอยู่เท่าไหร่นะครับนี่
เอา เอาสองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นหนึ่งพันอ่ะ
โอ้ใหญ่พี่เฉพาะเฉพาะเนื้อก็ได้แล้วพี่ <laughs> ครับผม
โอ้ตัวหนานะ หนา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  นี่ช่วงมื้อกฐินนี่เออไม่อยากบอกไปดอกนี่ครับ อ่านกินน้ำมันปัจจุบันเนาะ
ครับผมครับ
เอออ่ะท้องไหนตัวใดครับนี่
ตัวอยู่ข้างในพี่งัวมันเยอะเนาะพี่เนาะ
ซี่เลย เนี่ย
เอาตัวนี้ท้องครับตัวนี้ท้องนะครับตัวท้องเรียบร้อย
เออซีเลยครับซีเอาเลยตัวไหนท้องครับ
อ่า อ่าต้นไม้จูงจูงให้พ่อหน่อยลูก
อ่าคุณไม้ คุณไม้ไล่มาทางนี้ดิสิ
เออจูงให้พ่อหน่อย
เออเอาเชือกมาเชือกมาอ่า
จูงมานิดนึงอ่าจูงได้ครับจูงได้จูงได้
ตัว ตัวนี้ท้องใช่ไหม
ท้องครับท้องครับ
โอ
เป็นท้อ้งแรกเป็นท้องแรก
เอาเลยเอาครับกำลังจูงมามาดูนะ นี่ครับท้องสาว
ท้องสาวท้องแรก
อันนี้ตัวท้องเราบ้านช่างกิจ
ตรวจเรียบร้อยครับตรวจเรียบร้อยครับ
โอ้ตัวนี้ตัวท้องแล้ว
เพราะว่านัทพินฟาร์มหรือว่าช่างกิจเนี่ยเขาจะเวลาท้องจะตรวจท้องให้ทุกตัว
ถ้าไม่ตรวจไม่รับประกัน
ใช่ครับผมตรวจให้ทุกตัว
โอเค เอาราคาครับราคา
เอาว่าที่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันครับความสูงอยู่ร้อยประมาณยี่สิบหก
ครับผมครับ
ยี่สิบเจ็ดครับความสูงเป็นงัวทองสาวเนาะ
ครับผมท้องแรกท้องแรก
เป็นตาเลี้ยงแหละพี่น้องแม่นี่สำหรับพี่น้องเงิน
โอ้ยไปกันมันท้องแล้วเนาะ
พี่น้องเงินบ่หลายบ่สูงเลยครับนี่ซื้องัวไทยๆแกนคอรอสิครับ
ครับผม เนื้อหนังใช้ได้เนื้อหนังใช้ได้มีบือมีลึงให้เห็นครับ
โอ้เนื้อหนังดีเนื้อหนังดีอ้าวเก็บเพิ่นซะครับบัดนี้
อ่ามันสิ
เก็บเลยครับเออเอาไปเบิ่งตัว
ครับผม ตัว ตัวมัน
อ่าครับตัวต่อมาแม่ลูกลูกผูลูกแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกแม่แม่สีดำ
เป็นเป็นดำโบสนะดำดำไทยดำไทยโบสครับ
แม่สีดำลูกอะกำลังสีดำครับขาวขาวดำดำ
ครับ
แม่ลูกไทยเด้อครับนี่
ไทยครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คุณหนูมาหาพ่อหน่อยเร็ว
นี่ครับโอ้มันมืดจักหน่อยเนาะครับบ่เห็นชัดปานใดเนาะนี่นี่ครับนี่
ครับผมโอ้ย ครับง่วงกระไรน้ำ
มันมืดจักหน่อยง่วงกับหลายน้ำเลยครับ
ครับเอาจังกี้เอา เอาสามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสอง อ่ะครับแม่นี่
ตีแม่สองหมื่นตีลูกหมื่นสองก็ได้ครับครับตีตีกันครับ
เออเอออ่ะ สามหมื่นสองเนาะ
ครับผมครับ
ครับ อ่าดูตัวต่อไปเลยเนาะครับเนาะ
เอาเอาแม่แม่นี้ยังยังตกค้างอยู่เพราะว่าไอ้ ผมผมไม่ว่างขายนะผมก็เลยที่ว่าดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึงนะครับที่ผ่านมายากยากงานอยู่
เออเอาแม่ แม่ตัวนี้
อ่าแม่ตัวนี้ท้องเข้าสี่เดือนเข้าสี่เดือนตัวท้องเรียบร้อย
ตัวข้างตัวข้าง ท้อง ท้องเขาสี่เดือน
ครับผมครับ
โอ้ตัวท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมครับ
ตัวนี้ขึ้นรับประกันท้องเนาะ
ถูกครับผม
ราคาเปิดอยู่ที่
เอาไม่เปิดเอาขายเลยสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ไหมพี่น้องงัวทอง
ขายเลยท้องพร้อม ครับผมครับ
สองหมื่นสี่ครับนาตาพินฟาร์มครับขวัญใจชาวลาวหยา
ครับผมครับ ผู้ภาษาพร้อม ครับผมครับเอาสองหมื่นสี่เลย
อืม
มีมีลูกในท้องเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ครับผม
สองหมื่นสี่ครับมีลูกแล้วเด้อพี่น้องนี่สองหมื่นสี่หาใส่ยากตัวนี้ครับนี่ งัวทองราคานี่เนาะพี่น้องเนาะมีหม่องเดียวนี่ครับนาตาพินฟาร์มครับ โดยช่างจิตคนใจคนจนจัดให้นะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปแม่ต่อไปเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งตัวต่อมาครับนี่งัวแม่
เมื่อแม่สาวครับ
แม่สาวน้อย
สาวน้อยสาวน้อย
เออบ้านไหนใหญ่ปานใด ราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับสีมุมๆสิ
วันนั้นวันนั้นเปิดไปที่หมื่นเจ็ดวันนี้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนอ่ะ
ลดไปเลยเพราะว่าดูแลเกษตรกรไป
รถเท่าไหร่ เออ
เอาหมื่นหกครับ
จากหมื่นเจ็ดเหลือหมื่นหก
ครับผมครับ
โอ้ลดแบบสุดๆเลยครับบัตร จากหมื่นเจ็ดเหลือหมื่นหกอีหนาแดนครับนี่
ครับผมครับ ครับผมครับ
หนาสีขาวๆด้วยพี่น้องเนาะนี่
ครับ
นี่ครับนี่โอ้อ่ะครับมาเลือกเอาครับมาเลือกเอา พี่น้องเกษตรกรชาวลากหญ้าเขาเนาะครับเนาะ
จับไฟพ่อหน่อย
นี่ครับมาเลือกเอาครับนี่ หมื่นหกครับนี่ แต่ตกปกลกมาเขาก็ให้หมื่นหนึ่งก่อนละครับนี่หมื่นหก
นี่เป็นชาโลเล่ครับ
บัดนี้มาเบิ่งชาโลเล่ครับบัดนี้ ชาโลเล่เอาราคาชาโลเล่เท่าไหร่ครับ
ลูกค้าก็จองแล้วแหละแต่ว่าวันนั้นยังไม่สะดวกให้จอง
เออ
อ้าวมามาดูใหม่นะครับโน้ตลูกค้ามาดูใหม่
ครับมาดูไหม
ผมยากงาน
เออ
ครับผมเอาเอาตัวนี้สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม
เอาครับสายชาครับสายชา สายชาเหลืองชาเขียวครับ <laughs> เล่ไปเล่มากครับเนี่ยอ่า สองหมื่นเนาะ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพันอาชาโลเล่สองหมื่นหนึ่งพันเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่าเบื้องต้นต่อไปครับ
ก็อยากจะฝากฝังกับเกษตรกร ผู้ที่ไม่มีงานทำหรือไม่อะไรพอมีงบอยู่บ้างพอมีทุนอยู่บ้าง ก็จะฝากเขา ลูกพี่ใหญ่ผม
เออ
<laughs> ลูกพี่ใหญ่
อันนี้เป็นไอ้ พ่อพันธุ์ประจำคอกประจำค่ายแล้วครับนี่
อ่าครับผมครับผมครับ
นี่ครับนี่ใหญ่สูงร้อยเจ็ดสิบ
หู หูภาษาครับขึ้นหลังได้
เออ โอเคหลังได้
เรื่องแม่นบ่ต้องเว้าถึงครับ
อืม
เรื่องทับบ่ต้องถึงบ่บ่ต้องเว้าถึงได้เรื่องอย่างนั้นครับผมขึ้นหลังได้ครับขึ้นหลังได้
ขึ้นเก่ง ขึ้นเก่งขึ้นเก่ง
ครับผู้ภาษาครับงวดตัวนี้ครับ อายุสามขวบกว่านะครับ
กำลังดีไม่
ครับผมครับสูงร้อยหกกว่าครับ ทับได้แน่นอน
เพิ่นนี่
ถ้าทับไม่ได้เอาคืนช่างกิจ
ครับงัวอยู่นี่ขึ้นมิแต่เพิ่นนี่แหละเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้เจ้าดูเดือดเด้อครับ
ก็หมายว่า คือถ้าจะเอาวันละพันสองพันเนี่ย
อ่า
เอาเขาไปทับทำมาหากินเนี่ยทำได้ครับผม
อ่า อืม
เอาไปทับได้เลย ครับผมครับ
ซื้อไปขึ้นรถเลยเนาะ
โอ้ยถ้ามีกุญแจครับเองแล้วครับ
พุ่นนะครับเพิ่นตัวนี้ขึ้นเพิ่นจัดการหมดอยู่นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับผมครับ
พุ่นน่ะ ตัวนี้ขึ้นเพิ่นนี่แหละครับจัดการอยู่นี่ เป็นประจำคาฟาร์มนี่ครับมาโดนแล้วครับนี่
คือ อยู่กับผมอยู่ที่เนี่ยบางทีมันก็งานเยอะของสลับเขา
เออ
ครับก็เห็นเขาเหนื่อยเหนื่อย
อืม
ก็อยากจะพักผ่อนเขา
ครับครับ
เพื่อจะให้ไปพัฒนาต่อไปครับผมครับผม
ครับ
เจ็ดหมื่นห้ามาคุยกัน
เจ็ดหมื่นห้าคุยกันได้
ครับผมครับเอาเจ็ดหมื่นห้ามาคุยกัน
เอาครับเจ็ดได้เจ็ดหาครับสำหรับพี่น้องที่อยากหนึ่งว่าหาแลนทับด้วยครับเด้อใส่รถหาทับน้ำบานน้ำซอง
ครับผมครับ ครับ
แลนหาทับเสาแรงเสาแรงครับใส่เสาละสิบกว่าตัวนี่อู้
ครับ
หมื่นกว่าบาทอ่ะ
สองสามตัว
งัวหมดครับมันนี่หมดไป
โอ้มีหลายครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ้งกันไหม
มีหลายแต่ว่า แต่ว่าให้เน้นมาเบิ่งอยู่ฟาร์มเนาะ
ครับผมเพราะว่าบางทีโทรมาบางทีมันงานมันเยอะ
เออ
อ่าแต่ว่าต่อไปนี้ก็ก็ปกติครับปกติปกติปกติ
เออ หลังจากหลังจากมือนี้ไปแล้วก็คือจะเข้าสู่เข้าโหมดปกติ
ปกติครับผมปกติปกติ
อ่าครับ อ่าครับขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามให้อนันต์ ออนทัวร์นำเด้อพี่น้องเด้อท่านใดเขาที่เขามาเบิ่งใหม่หรือเบิ่งเก่าที่ท่านกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเนาะครับก็ขอให้พี่น้องรอๆสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอเสมอนะครับเนาะมื้อนี้คลิปนี้ ก็สำนีนะครับเนาะพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์กับช่างจีนคนใจคนจนณัฐปินฟาร์ม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ